บัญชีอย่างเป็นทางการของโอลิมปิกค่ะได้ลบคลิปพิธีเปิดปารีสเกม 2024 ออกจากช่อง YouTube ของพวกเขาค่ะหลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางโดนไฟย้อนศรจากทั่วโลกค่ะจากกรณีที่ปล่อยให้มีการแสดงล้อเลียนภาพวาดชื่อดัง The Last Supper ค่ะหรือพระกยาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูในศาสนาคริสต์โดยกลุ่มคนหลากหลายทางเพศซึ่งถูกชาวคริสเตียนมองว่าเป็นการดูหมิ่นศาสนาค่ะก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมดค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook ทัวร์ลงของเราด้วยนะคะ มาฟังกันนะคะพวกผู้ชมที่พยายามเข้าถึงวิดีโอนี้ต้องเจอกับข้อความที่เน้นว่าไม่มีวิดีโอนี้นะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยในเบื้องต้นทั้งคณะกรรมการโอลิมปิกหรือว่าฝ่ายจัดปารีสเกม 2024 ค่ะต่างยังไม่ออกมาชี้แจงใดๆต่อการลบคลิปดังกล่าวนะคะซึ่งในพิธีเปิดค่ะนำเสนอในรูปแบบแปลกแหวกแนวค่ะมีตัวแสดงที่หลากหลายเข้าร่วมนะในนั้นเนี่ยรวมถึงนางแบบนะนายแบบแดนเซอร์บุคคลที่มีชื่อเสียงด้านแฟชั่นรวมถึง drag queen นะแต่ก็หนึ่งในส่วนที่เป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดก็คือฉากล้อเลียนพระกยาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูในศาสนาคริสต์ตามภาพวาด The Last Supper นะคะของเลโอนาร์โด ดาวินชีนั่นเองค่ะซึ่งก็โหมกระพือไฟย้อนศรอย่างหนักเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะซึ่งพิธีนี้เนี่ยน่าเสียดายที่มีฉากที่ศาสนาคริสต์ถูกล้อเลียนแล้วก็เยาะเย้ยนะซึ่งเราก็เสียใจอย่างสุดซึ้งนะการประชุมเหล่าบิชอปค่ะได้ระบุในแถลงการเมื่อวันเสาร์นะที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมาบอกว่าเราขอขอบคุณสมาชิกของนิกายทางศาสนาอื่นที่ได้แสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับเรานะคะซึ่งถ้อยคำเนี่ยก็คือหนึ่งในคำแถลงดังกล่าวนะแล้วก็บอกว่าเช้านี้เรานึกถึงชาวคริสต์ทุกคนในทุกทวีปที่เจ็บปวดจากฉากบางฉากที่เกินจริงแล้วก็ยั่วยุค่ะบิชอปเอมมานูเอลโกวิลาสค่ะซึ่งเป็นโฆษกนะคะตัวแทนกลุ่ม Holy See for the 2024 Paris Olympic นะได้ให้สัมภาษณ์กับ NBC News ค่ะบอกว่าฉากการดัดแปลงภาพ The Last Supper ค่ะสร้างความเจ็บปวดเป็นอย่างมากค่ะซึ่งข้อเท็จจริงค่ะคือศาสนาของเราอาจถูกล้อเลียนเป็นปกติและเราก็เคยชินกับการถูกดูหมิ่นในฝรั่งเศสนะคะแต่ในบริบทนี้เนี่ยไม่เหมือนกันนะคะพระองค์กล่าวว่ามันคือมหกรรมที่นำพาผู้คนทั่วโลกหรือบางส่วนของประชากรโลกค่ะมาเป็นหนึ่งเดียวกันข้าพเจ้าพบการแสดงนี้เจ็บปวดอย่างที่สุดและอยู่ผิดทิศผิดทางค่ะต่อมาหลังจากถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะแอนเดชองค่ะโฆษกปารีสเกม 2024 นะคะได้เผยแพร่ถ้อยแถลงขอโทษนะอธิบายว่าพวกเขาเนี่ยไม่เคยมีเจตนาแสดงความไม่เคารพต่อกลุ่มศาสนาไหนๆนะคะแล้วก็แสดงความเสียใจที่การแสดงดังกล่าวเนี่ยก่อความขุ่นเคืองใดๆด้วยค่ะด้วยคลิปที่มีฉากอันเป็นที่ถกเถียงเนี่ยก็ถูกลบไปแล้วนะและบางคลิปของพิธีเปิดนะถูกปิดไม่ให้แสดงความคิดเห็นด้วยนั่นเองนะซึ่งผู้คนบนสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยจึงไหลบ่ากันไปยังวิดีโอพิธีเปิดโอลิมปิกเกมครั้งก่อนๆนะในนั้นเนี่ยรวมถึงลอนดอน 2012 และโซชิเกมปี 2014 ค่ะซึ่งทั้งสองครั้งเนี่ยย้อนให้เห็นถึงแนวทางที่ทำให้พิธีเปิดเนี่ยประสบความสำเร็จนะแล้วก็แสดงความผิดหวังต่อพิธีเปิดปารีสเกมด้วยค่ะ ทางอีลอน มัสก์ค่ะ CEO ของ Tesla แล้วก็แพลตฟอร์ม X นะเป็นหนึ่งในคนดังค่ะ ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะโดยบอกว่าหากไม่มีความกล้าหาญที่จะยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ยุติธรรมและถูกต้องมากขึ้น ศาสนาคริสต์ก็จะพินาศค่ะพอมีชาวเน็ตเขียนก่อกวนแล้วก็ล้อเลียนพระเยซูว่าหากคุณกำลังจะกลับไปเกิดใหม่อีกครั้งเราพร้อมเสมอที่จะช่วยคุณ ซึ่งทางอีลอน มัสก์นะก็เขียนตอบโต้กลับไปบอกว่าผมเชื่อในหลักการของศาสนาคริสต์เช่นรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง หมายถึงมีความเห็นอกเห็นใจกับทุกคน และหันแก้มอีกข้างให้นะคะหมายถึงยุติวัฏจักรแห่งการจองเวรซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะแม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะแต่ว่าฝ่ายสร้างสรรค์การแสดงชุดดังกล่าวเนี่ยก็ออกมาปกป้องตนเองนะโดยบอกว่ามันจะไปสนุกอะไรถ้าไม่มีประเด็นถกเถียงนะมันคงจะน่าเบื่อน่าดูนะหากทุกๆคนบนโลกเนี่ยนะเห็นพ้องต้องกันหมดนั่นเองค่ะนอกจากบุคคลทั่วไปแล้วก็ในแวดวงศาสนาแล้วเนี่ยการแสดงในพิธีเปิดปารีสเกมนะยังถูกตำหนิจากบรรดาสื่อมวลชนกระแสหลักในนั้นเนี่ยรวมถึงนิวยอร์กไทม์แล้วก็นิวยอร์กโพสต์นะซึ่งสำนักข่าวหลังให้คำจำกัดความว่าเป็นพิธีเปิดที่น่าเบื่อนะคิดไม่ดีแล้วก็ไม่ประติดประต่อนะส่วนหนังสือพิมพ์ชื่อดังของฝรั่งเศสก็บอกว่าการแสดงเนี่ยมีความทะเยอทะยานนะแต่ยอมรับว่าบางองค์ประกอบนั้นเนี่ยเลยเถิดจนเกินไปนั่นเองค่ะ